มันดอกหรอก ก็เวก็แม็กแม็กเมาเจ
ใช้รถใช้ถนนระมัดระวังกันด้วยนะครับนี่นี่เห็นไหมนี่ นู่นู่ นี่ นู่เห็นไหมนี่ นี่อันนี้เครื่องหลุดเลยเด้นี่ โอ้ เครื่องหลุดออกจากตัวถังเลยนี่ โอ้ ใช้รถใช้ถนนนะครับระมัดระวังกันด้วย ตกลงเห็นไหมนี่พี่รถพี่อยู่ไหนนี่
มันเมียนดิ
อันนี้ก็เวฟตัวใหม่ รถไฟฟ้า
เขียนได้เกียร์ซีนาวะ
อันนี้ ไปโดนอะไร หรือมาฝากไม่แน่ใจอันนี้ก็ ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งหนึ่งห้า เป็นอะไรเนาะรถวิบากนี่น่าจะเฉียวชน ใช้รถใช้ถนนนะครับระมัดระวังกันด้วยนะครับช่วงนี้รถเยอะ ไม่ใช่ช่วงนี้นะครับรถ สมัยนี้รถมันเยอะ
ทุกช่วง